สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ ก็เริ่มเข้าสู่ปี 2569 ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับหลายพื้นที่อากาศกำลังดีนะครับ แล้วก็นับต่อจากพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเตรียมรับอากาศหนาวแรกที่สุดของปี 2569 ถ้าดูจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมนะครับในช่วงตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีกำลังแรงขึ้นลมตะวันออกเฉียงเหนือก็คือลมหนาวนะครับ เป็นลมที่พัดเอาความกดอากาศสูงนะครับ ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากทางด้านตอนบนแผ่ลงมา เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับอุณหภูมิจะเริ่มหนาวลงอีกนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไป ถือว่าเป็นหนาวแรกของปีนะครับ ในขณะที่ถ้าเช็คในส่วนของคาดการณ์ปริมาณฝนสะสม ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงอีกประมาณกลางเดือนทางด้านภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวัง ในส่วนของฝนนะครับในช่วงต้นปี 2569 ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงสงขลาจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลานะครับปัตตานียะลาจังหวัดนราธิวาสกระบี่พังงา แล้วก็จังหวัดภูเก็ต ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประจำนะครับในขณะที่ตอนบนของประเทศอุณหภูมิหนาวเย็นทางด้านภาคใต้ ก็จะมีฝนนะครับน่าจะเป็นฝนช่วงเดือนสุดท้ายของ เดือนท้ายๆของฤดูฝนภาคใต้นะครับก่อนที่จะปรับเข้าไปสู่ในส่วนของ ฤดูแล้งนะครับของภาคใต้ ทีนี้ถ้าเรามาเริ่มมาเช็คอุณหภูมิกันนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันเสาร์เช้าวันเสาร์เป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะเริ่มต่ำลงในตอนเช้า บางพื้นที่อุณหภูมิจะหนาวนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เช้าวันเสาร์ที่ 3 จังหวัดเชียงใหม่อำเภออมก๋อยนี่13 องศานะครับในขณะที่ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน 12 องศานะครับทางด้านตอนบนของประเทศจังหวัดน่านอยู่ที่ 14-15 องศาเซลเซียสโดยประมาณนะครับ ในขณะที่เชียงรายเช่นเดียวกัน 14-15 องศาเซลเซียส ลำปาง 15-16 นะครับ พิษณุโลก 17-18 องศา กาญจนบุรี 16-17 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่โซนทางด้านตรงนี้รอยต่อระหว่างอีสานกับเหนือนี่ครับ แถวพิษณุโลก 16-17 องศาเพชรบูรณ์ 17-18 นะครับจังหวัดเลย หนาวแล้วนะครับภูเรือนี่ 13 องศาเซลเซียส จังหวัดเลยภาพรวม 13-15 องศาเซลเซียสนะครับ หนองบัวลำพู 14-15 องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัด อุดรธานี 14-16 นะครับ จังหวัดหนองคาย 14-15 องศาเซลเซียส สกลนคร 15-16 องศาแล้วก็หนองคาย บึงกาฬครับ 15-16 องศาเซลเซียส จังหวัดนครพนม 15-16 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่จังหวัด มุกดาหาร 17-18 องศาเซลเซียส ร้อยเอ็ด 18-19 มหาสารคาม 18-19 องศานะครับขอนแก่น 18-19 องศาเซลเซียส ชัยภูมิ 16-18 องศาเซลเซียส จังหวัดนครราชสีมา 17-18 นะครับบุรีรัมย์ 18-19 แล้วก็ศรีสะเกษอุบลราชธานี 18-19 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านโซนตะวันออกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-21 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับภาคกลางนะครับ 20-21 องศาเซลเซียส ภาคใต้ตอนบนประมาณ 22 องศาเซลเซียสนะครับ นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 3 แล้วก็พอช่วงกลางวันแดดก็จะจัดนะครับแดดร้อนจัดอุณหภูมิช่วงกลางวันก็จะสูง ก็เฝ้าระวังนะครับมีความแตกต่างของอุณหภูมิในช่วงเช้ากับช่วงบ่ายพอสมควรนะครับช่วงบ่ายโซนตอนล่างนี่ประมาณ30กว่าองศานะครับภาคกลางภาคตะวันออก ในขณะที่ภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนได้ในบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นได้นะครับต้องยอมรับว่าถ้าประเทศไทยบริเวณโซนตอนบนเนี่ยไม่ว่าภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือลงมาจนถึงภาคกลางเนี่ย อากาศหนาวภาคใต้ก็จะเป็นโซนที่มีฝนนะครับ ทีนี้ไปดูอุณหภูมินะครับดูอุณหภูมิในช่วง เช้าวันอาทิตย์ที่ 4 นะครับไปดูวันอาทิตย์ที่ 4 อุณหภูมิในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 นะครับ ช่วงประมาณ 5 นาฬิกา 6 นาฬิกา จะเห็นทางด้านจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ที่ประมาณ 14 13 องศาถึง 15 องศาเซลเซียสนะครับหนาวลงอีกนะครับแม่ฮ่องสอน 12 ถึง 14 นะครับเชียงใหม่ 12 ถึง 16 องศาเซลเซียส ลำปางลำพูน 14 ถึง 15 นะครับ จังหวัดแพร่ 14 ถึง 15 พะเยา 15 ถึง 16 จังหวัดน่าน 14 13 ถึง 15 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่ทางด้านจังหวัด มาฝั่งนี้จังหวัดตากนี่ 14 ถึง 16 องศา หนาวสุดอยู่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนี่ 13 องศานะครับกาญจนบุรี 14 ถึง 16 นะครับ ในขณะที่พิษณุโลก 15 ถึง 17 องศาเซลเซียสนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ 14 ถึง 18 องศาเซลเซียสพิจิตร 16 ถึง 17 นะครับ เพชรบูรณ์ 16 ถึง 17 องศาเซลเซียส จังหวัดอุทัยธานี 17 ถึง 18 นะครับสิงห์บุรี 20 ถึง 21 องศากรุงเทพ 20 ถึง 21 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดราชบุรี 19 ถึง 20 องศา ในขณะที่โซนอีสานนะครับอุณหภูมิก็จะเริ่มหนาวต่อนะครับภูเรือนี่ 13 องศาเซลเซียสครับด่านซ้ายกับภูเรือ ภาพรวมจังหวัดเลย 13-15 องศาเซลเซียส จังหวัดหนองบัวลำพู 14-15 นะครับ หนองคาย 14-15 องศาอุดรธานี 14-15 องศาเซลเซียส จังหวัด นครพนม 14-15 องศาเซลเซียสหนองคาย 14-15 นะครับ แล้วก็มุกดาหาร 16-17 องศาเซลเซียสกาฬสินธุ์ 16-17 มหาสารคาม 16-17 องศานะครับนครราชสีมา 16-17 องศาเซลเซียส แถวเขาใหญ่นี่ 15 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ 16-17 องศาสุรินทร์ 17-18 นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญ 17-18 องศาเซลเซียส ในขณะที่โซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับจังหวัด นครนายกประมาณ 19-20 นะครับจังหวัดสระแก้ว 19-20 องศาเซลเซียสจันทบุรีโป่งน้ำร้อนกับสอยดาวนี่ 17-18 นะครับภาพรวม 20-21 ระยอง 20-22 ชลบุรี 20-21 องศาเซลเซียส จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณ 23-24 นะครับสุราษฎร์ธานี 23 นี่คือในช่วงวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ถ้าดูอุณหภูมิกลางวันก็จะร้อนนะครับในขณะที่ภาคใต้มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดได้เล็กน้อยเน้นโซนทางด้านฝั่งตะวันออก หลังจากนั้นไปดูต่อวันเช้าวันจันทร์ที่ 5 วันเริ่มทำงานนี่นะครับเช้าวันจันทร์ที่ 5 วันจันทร์ที่ 5 ในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวดูอุณหภูมิ ก็จะหนาวลงอีกนะครับโซนทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอปายนี่ 11 องศานะครับ อมก๋อยเชียงใหม่นี่ 12 องศาเซลเซียสภาพรวมเชียงราย 13-14 ลำปาง 14-15 นะครับเชียงใหม่ 14-16 องศา ลำพูน 14-15 จังหวัดพะเยา 14-15 องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัดน่าน 13-14 องศานะครับ ทางด้านจังหวัดพิษณุโลก 14-16 อุตรดิตถ์ 14-17 นะครับแพร่ประมาณ 16 องศา จังหวัดกำแพงเพชรประมาณ 15-16 นะครับ จังหวัดตากอำเภอแม่สอดนี่ 13 นะครับอุ้มผางนี่หนาวสุด 11 องศาเซลเซียส กาญจนบุรี 15-16 องศา จังหวัดอุทัยธานี 17-18 นะครับอ่างทอง 20-21 องศาเซลเซียส ในขณะที่ทางด้านจังหวัดพิจิตร 15-16 นะครับ นครไทย 14-15 องศา แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของทางด้านอีสาน จังหวัดเลย 13 องศาเซลเซียสนะครับ 13-14 หนองบัวลำพู 13-14 องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัด อุดรธานี 14-15 องศานะครับ หนองคาย 13-14 องศาเซลเซียส จังหวัดสกลนคร 14-15 บึงกาฬ 14-15 องศานะครับ นครพนม 15-16 องศาเซลเซียส กาฬสินธุ์ 16-17 องศา แล้วก็ทางด้าน อำนาจเจริญ 17-18 นะครับ มหาสารคาม 101 17-18 องศาเซลเซียส ชัยภูมิ 16-17 องศา นครราชสีมา 15-16 องศาเซลเซียสนะครับ บุรีรัมย์ 16-17 จังหวัด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี 17-18 องศาเซลเซียส นครสวรรค์ 17-18 นะครับ กรุงเทพ 20-21 องศา ในขณะที่โซนตะวันออกจังหวัดนครนายก 19-20 นะครับ นครนายก 19-20 องศาเซลเซียสองครักษ์นี่ 17 นะครับ จังหวัดสระแก้ว 19-20 องศาจันทบุรี 18-20 ระยอง 20-21 องศาเซลเซียสนะครับในขณะที่ภาคกลาง จังหวัดเพชรบุรี 20 องศาประจวบคีรีขันธ์ 24 สุราษฎร์ธานี 22 องศา นครศรีธรรมราช 21 องศาเซลเซียสโดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในช่วง บ่ายนะครับบ่ายนี่อุณหภูมิมีโอกาสจะแตะ 30 องศานะครับจะมีความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิช่วงเช้ากับช่วง บ่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังความแตกต่างของอุณหภูมิอาจจะทำให้ มีผลต่อสุขภาพได้นะครับไปดูช่วงวันอังคารที่ 16 ขออภัยนะวันอังคารที่ 6 ทางด้านภาคเหนือยังคงหนาวต่อเนื่องอำเภอปาย 11 องศานะครับขุนยวม 13 แม่สะเรียง 12 อมก๋อย 12 จังหวัดน่านนี่บ่อเกลือนี่ประมาณ 11 องศานะครับน่านนี่ 13 องศา ทางด้านจังหวัดเชียงราย 13-14 องศาเซลเซียสลำปาง 14-15 นะครับจังหวัดแพร่ 15-16 สุโขทัย 15-16 องศาเซลเซียสนะครับ พระนครศรีอยุธยา 20-21 ทางด้านจังหวัดเลย 13-15 องศาเซลเซียส อุดรธานี 15-16 หนองบัวลำพู 15-16 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดสกลนคร 15-16 เช่นเดียวกับจังหวัดบึงกาฬนะครับ 15-16 องศาเซลเซียสนครพนม 17-18 มุกดาหาร 19-20 นะครับร้อยเอ็ด 18-19 ทางด้านขอนแก่น 17-18 นะครับหนองบัวชัยภูมิ 17-18 องศาเซลเซียส ทางด้านจังหวัดนครราชสีมา 16-17 องศา บุรีรัมย์ 17-18 นะครับ ศรีสะเกษ 19-20 อุบลราชธานี 19-20 องศาเซลเซียส โซนตะวันออกนะครับ นครนายก 20-21 องศาเซลเซียส จันทบุรี 19-20 นะครับ ที่เหลือประมาณ 20-22 องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคใต้ประมาณ 22-24 องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือช่วงวันอังคารที่ 6 พอช่วงบ่ายอุณหภูมิก็จะร้อนจัดนะครับในช่วงบ่าย ประมาณ30กว่าองศาเซลเซียส แล้วก็พอ ช่วงเช้านะครับเช้าของวัน พุธที่7หนาวลงอีกนะครับอำเภอปายนี่10องศาเซลเซียสนะครับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน10องศาขุนยวม12แม่สะเรียง11นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ประมาณ 14-16 เชียงราย 13-14 องศาเซลเซียสนะครับอากาศหนาวลงต่อเนื่อง จังหวัดพะเยา 15-16 ลำพูนลำปาง 15-16 นะครับ จังหวัดน่านหนาวสุด9องศาเซลเซียสนะครับบ่อเกลือ แล้วที่เหลือภาพรวมอยู่ที่ 13-14 องศา จังหวัดแพร่อยู่ที่ 14-15 องศาเซลเซียสนะครับ สุโขทัย 16-17 พิษณุโลก 17-18 องศา นครสวรรค์ 18-19 องศาเซลเซียสนะครับพระนครศรีอยุธยา 20-21 องศา จังหวัดกาญจนบุรี 16-17 นะครับราชบุรี 17-18 ในขณะที่อีสาน จังหวัดเลยประมาณ10ภูเรือนี่หนาวสุด 11 องศาเซลเซียสนะครับที่เหลืออยู่ที่ 12-13 องศา ในขณะที่หนองบัวลำพู 13-14 องศาเซลเซียสนะครับ อุดรธานีหนองคาย 13-14 องศา สกลนคร 14-15 นะครับหนองคาย 15-16 จังหวัดบึงกาฬ 14-15 สกลนคร 14-15 องศา ทางด้าน นครพนม 14-15 มุกดาหาร 17-18 มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญ 17-18 องศา กาฬสินธุ์ 15-16 องศาเซลเซียสนะครับ ขอนแก่น 15-16 องศาเซลเซียส ในขณะที่ชัยภูมิ 15-17 องศาเซลเซียสเช่นเดียวกัน นครราชสีมา 16-17 องศาบุรีรัมย์ 17-18 แล้วก็ศรีสะเกษ 18-19 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดสระแก้ว 19-21 เขาใหญ่นี่ประมาณ 15-16 องศาฉะเชิงเทรา 20-21 นะครับ จันทบุรี 21-22 ที่เหลือภาคกลางกรุงเทพนี่อยู่ประมาณ 20-22 องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคใต้ ประจวบคีรีขันธ์ประมาณ 24-25 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในช่วงเช้าของวันพฤหัสที่ 8 อุณหภูมิภาพรวม 14 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคเหนือนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปายนี่ 12 องศา อมก๋อย 13 นะครับ แล้วก็ภาพรวมของภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ 15-16 องศาเซลเซียส ลำปาง 16-17 นะครับ แล้วก็จังหวัด แพร่ 16 องศา จังหวัดน่าน 14-15 องศานะครับ อุตรดิตถ์ 15-16 องศาเซลเซียส ลำปาง 16-17 นะครับ จังหวัดตาก 17-18 องศาเซลเซียส พิษณุโลก 17-18 แล้วก็ที่เหลือเหนือตอนล่างกลางตอนบนประมาณ 20 องศานะครับ กรุงเทพ 23-24 องศาเซลเซียส ในขณะที่โซนทางด้านอีสานภูเรือเลย 13 องศานะครับ จังหวัดเลย 15-16 แล้วก็ สกลนคร นครพนม 15-16 อุดรธานี หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ 15-16 องศาเซลเซียส จังหวัด สกลนคร 16-17 แล้วก็มาทางด้าน มุกดาหาร 16-17 องศานะครับ ยโสธร 17-18 ร้อยเอ็ด 17-18 องศานะครับ ขอนแก่น 16-17 ชัยภูมิ 17-18 องศา ทางด้านโคราช 18-19 บุรีรัมย์ 17-18 นะครับ สุรินทร์ 18-19 ศรีสะเกษ 18 อุบลราชธานี 18-19 องศานะครับ ในขณะที่โซนตะวันออกอยู่ที่ประมาณ 22-23 องศาเซลเซียส พระนครศรีอยุธยา 23-24 กาญจนบุรี 19-20 องศานะครับ นี่คือในช่วงวันพุธที่ 8 แล้วก็วันศุกร์ที่ 9 วันศุกร์ที่ 9 อำเภอปาย 11 องศานะครับ แล้วก็ที่เหลือ ทางด้านภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ 16-17 องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดน่าน 15-16 พิษณุโลก 16-17 องศา จังหวัดเลย 12-14 องศาเซลเซียส ทางด้านจังหวัดเพชรบูรณ์ 16-17 นะครับ แล้วก็ภาพรวม 15-16 องศาเซลเซียส อีสานตอนบน ส่วนอีสานตอนล่าง 14-15 องศาเซลเซียสนะครับ ขออภัยนับ 16-17 นะครับ อีสานตอนล่าง ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ ก็ให้เห็นหนาวแรกของปีน่าจะเริ่มพีคสุดในช่วงประมาณวันที่ 7 ที่ 8 นะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเริ่มอุ่นขึ้น แต่ก็ยังคงหนาวได้ต่อเนื่องนะครับ นี่วันอังคารที่ 11 ก็ยังคงหนาวได้ต่อเนื่อง หนาวแรกของปีนะครับวันอังคารที่ 11 นี้หนาวต่อลงอีกเหลือ 9 องศานะครับอำเภอปาย หนาวกันยาวๆเลยนะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิในช่วงต้นปีนะครับที่อากาศหนาวถือว่าเป็นหนาวแรกของปี 2569 นะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ